สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องการอ่านเวลานะคะ เมื่อวานนี้ครูหนิงให้นักเรียนทำงานนะคะ เรื่องการอ่านเวลาก็คือการให้นักเรียนเติมเข็มนาฬิกาลงไปในเวลาที่เขากำหนดให้นะคะ จากการตรวจนะคะ คุณครูสังเกตดูว่าเด็กส่วนใหญ่นะคะ ใส่เข็มนาฬิกาถูกต้องนะคะ วิธีการอ่านเราอ่านคำว่านาฬิกาตามตัวเลขที่เราเห็นเลยนะคะ การใช้คำว่านาฬิกานะคะ จะเป็นภาษาทางราชการนะคะ ถ้าเป็นภาษาพูดเราจะใช้คำว่าโมงนะคะในการอ่าน แล้วเวลาเราอ่านก็จะแยกเป็นเวลากลางวันและกลางคืน โดยกลางวันนะคะจะเริ่มจาก 6 นาฬิกาไปจนถึง 18 นาฬิกา และในเวลากลางคืนก็จะเริ่มจาก 19 นาฬิกาไปจนถึง 5 นาฬิกา เราจะแบ่งช่วงเวลาเป็น 2 ช่วงนะคะ วันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง เราจะแบ่งเป็น 2 ช่วงคือช่วงกลางวันและช่วงกลางคืน ช่วงละ 12 ชั่วโมง เรามาฝึกอ่านเวลาจากการบ้านเมื่อวานนะคะ เข็มสั้นชี้ที่เลข 11 เข็มยาวชี้ที่เลข 12 เราก็จะอ่านว่า 11 นาฬิกา ภาพต่อไปเข็มยาวชี้ที่เลข 12 เข็มสั้นชี้ที่เลข 8 เราก็จะอ่านว่า 8 นาฬิกานะคะ ส่วนช่วงเวลาเดี๋ยวเราจะเรียนกันในวันนี้นะคะว่าเวลาที่เราอ่านเนี่ยจะอยู่ในช่วงเวลาใดนะคะ เรามาดูส่วนประกอบบนหน้าปัดนาฬิกาก่อนนะคะว่าบนหน้าปัดนาฬิกามีอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างนะสิ่งที่นักเรียนเห็นบนหน้าปัดก็คือจะมีตัวเลขนะคะ ตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 12 แล้วก็จะมีเข็มนะคะ เข็มโดยทั่วไปจะมี 2 เข็มนะคะ ก็คือเข็มสั้นใช้บอกเวลาเป็นชั่วโมง แล้วก็มีเข็มยาวใช้บอกเวลาเป็นนาที นาฬิกาบางเรือนอาจจะมีเข็มยาวอันเล็กๆนะคะ ที่เดินอยู่ตลอดเวลาอันนั้นจะบอกเวลาเป็นวินาทีนะคะ 1 วันก็จะมี 24 ชั่วโมง เราจะแบ่งช่วงเวลาเป็น 2 ช่วง คือช่วงละ 12 ชั่วโมง ช่วงเวลากลางวันจะเริ่มจาก 6 นาฬิกาและถึงก่อน 18 นาฬิกานะคะ จะเป็นช่วงเวลากลางวัน หลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืน เรามาฝึกอ่านเวลาในช่วงกลางวันเลยนะคะ อ่านตามตัวเลขที่เข็มชี้เลยนะคะ เข็มสั้นชี้เลข 6 เราก็จะอ่าน 6 นาฬิกา 7 นาฬิกา 8 นาฬิกา 9 นาฬิกา 10 นาฬิกา 11 นาฬิกา 12 นาฬิกา เวลา 12 นาฬิกานะคะ เข็มสั้นจะชี้ที่เลข 12 และเข็มยาวก็ชี้ที่เลข 12 นะคะ ทีนี้ในนาฬิกาเราเนี่ยสิ้นสุดที่เลข 12 นะคะ ถ้าเข็มสั้นเดินต่อไปอีกในช่วงกลางวัน นักเรียนคิดว่าเราจะอ่าน เลข 1 เนี่ย ว่าเวลาอะไรนะคะ เราจะอ่านต่อยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเมื่อหน้าปัดนาฬิกาของเรานะคะ สิ้นสุดที่เลข 12 เวลาเราจะอ่านเลข 1 ในช่วงเวลากลางวันต่อไป เราก็บวกไปอีก 1 ก็เป็น 13 นาฬิกา เราจะบวก 1 ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเข็มสั้นชี้เลข 2 เราก็จะอ่านว่า 14 นาฬิกา 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา 17 นาฬิกา ให้นักเรียนสังเกตที่เข็มด้วยนะคะ 18 นาฬิกา 18 นาฬิกาเนี่ยเป็นเวลาที่สิ้นสุดในช่วงเวลากลางวันแล้ว ต่อไปก็จะเริ่มเป็นในช่วงเวลากลางคืนนะคะ หลังจาก 18 นาฬิกาไปแล้วก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืน เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเวลาช่วงกลางคืนกันค่ะ การอ่านช่วงเวลากลางคืนเราจะอ่านตัวเลขต่อจากช่วงเวลากลางวันนะคะ เมื่อกี้นี้ช่วงเวลากลางวันเราอ่านไปสิ้นสุดที่ 18 นาฬิกา พอเข็มสั้นเดินต่อไปที่เลข 7 นะคะ ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวันเราจะอ่านว่า 7 นาฬิกา แต่เป็นช่วงเวลากลางคืนเราอ่านต่อไปเลยจาก 18 นาฬิกาเป็น 19 นาฬิกา และก็อ่านไปเรื่อยๆนะคะ 20 นาฬิกา 21 นาฬิกาไปเรื่อยๆนะคะ ให้นักเรียนลองฝึกอ่านเองนะคะ โดยสังเกตที่ปลายของเข็มสั้นว่าชี้ที่เลขอะไรนะคะ ลองฝึกอ่านดูค่ะ เมื่อเข็มสั้นเดินมาถึงเลข 12 ก็เป็นอันว่าสิ้นสุดเวลาใน 1 วันนะคะ เพราะว่า 1 วันมี 24 ชั่วโมง เข็มนาฬิกาก็จะเริ่มเดินต่อไปที่เลข 1 นะคะ แสดงว่าเริ่มวันใหม่แล้ว เวลาอ่านเราก็จะอ่าน 1 นาฬิกา 2 นาฬิกา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกา 5 นาฬิกา และก่อนถึง 6 นาฬิกาก็จะหมดช่วงเวลากลางคืน และเราก็จะเริ่มต้นช่วงเวลากลางวันใหม่ นะคะ เราก็จะอ่านแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองฝึกอ่านเองนะคะ ในขณะที่นักเรียนฝึกอ่านให้นักเรียนสังเกตที่ปลายของเข็มสั้นนะคะว่าชี้ที่เลขอะไรและอ่านว่าอะไรนะคะเข็มนาฬิกาจะเดินไปเรื่อยๆ เมื่อเข็มนาฬิกาเดินไปถึงเลข5นะคะและเริ่มเข้าสู่เลข6ก็จะเป็นการสิ้นสุดเวลาในช่วงกลางคืน นะคะก็จะเริ่มต้นเป็นตอนช่วงเวลากลางวันต่อไปนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดในหน้า 99 นะคะ เขาให้นักเรียนบอกเวลา กลางวันและกลางคืน นะคะ โดยบอกเวลาตามที่เข็มนาฬิการะบุในหน้าปัดนาฬิกานะคะ ตัวอย่างเช่นข้อ 1 กลางวันนะคะ เข็มยาวชี้เลข 12 เข็มสั้นชี้เลข 1 เราจะอ่านว่า 13 นาฬิกานะคะ ในเวลากลางวัน ถ้าเป็นเวลากลางคืนก็คือ1นาฬิกา นะให้นักเรียนทำให้เสร็จนะคะ ต่อไปข้อ 2 ใหญ่ ข้อ 2 ใหญ่ให้นักเรียนเขียนเข็มแสดงนาฬิกา นะคะ ตามเวลาที่เขากำหนดให้นักเรียนเขียนเลยนะคะ 4 นาฬิกา เข็มสั้นควรอยู่เลขอะไร เข็มยาวควรอยู่เลขอะไรลงมือทำเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำแบบฝึกหัดทบทวนเรื่องเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าการอ่านนาฬิกามันเป็นการใช้นาฬิกาในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้านักเรียนอ่านเป็นก็จะทำให้นักเรียนสะดวกในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้น ตั้งใจทำงานดูคลิป ถ้าไม่เข้าใจให้ดูหลายๆรอบ หรือดูคลิปจากคุณครูท่านอื่นก็ได้นะคะ ถ้าดูแล้วยังไม่เข้าใจให้ผู้ปกครองช่วยสอนนะคะ แล้วก็ฝากเรื่องการดูแลสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ